สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินของแซ่บอีกแล้วนะครับผมไก่ดำพี่น้องไก่ดำนึ่งสมุนไพรนะครับเป็นไก่ดำภูพานเนี่ยรอบนี้ดำแท้เลยพี่น้องดำเบิดโตดำฮอดกระดูกนะครับรอบนี้รอบอันนั้นกินประมาณปีที่แล้วหรือปีกว่าๆแล้วเกือบสองปีแล้วนะมันบ่ดำแท้นะครับพี่น้องนี่รอบนี้แบบอื้อหือแบบสุดยอดมากพูดนะนะครับตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้ประมาณน่าจะ
ไม่หยังหรอก
สองโลกว่านะครับผม
เป็กมันจะเฮ็ดเด้อมันจะแล่นเด้อ
มา มาบัดทีนี้มา
มันย่านหยังเพิ่นสิมา
อืม
มันคือย่านมันคือโดดขึ้นมาพี่บ่มีเด้ล่ะมันพุ่นบางนั้นบ่ย่านบางนั้นแล่นไปหาเลยบางนี้ย่าน
กาโตเห
นั่งลง
เหมือนงูติ
บ่คนอยู่ไสบุเป็ก
บ่มีหยังดอก
บางนั้นบ่ย่านเด้บางนั้นนำไปบางนี้ย่านเด้นี่โลกขึ้นมา
อืม
ย่านบัดนี้
เพิ่นว่า
เบิ่งเบิ่งมันย่านดู
เพิ่นว่าไก่ดำมันเป็น
เบิ่งมันย่านดูบัด
เป็นยาบ่ครับอืม
ไปนี่ไปซอยเขาไปไป
พี่มาพี่มา
เมื่อวานคือกันเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะขึ้นมานอนจุงอยู่นี่เผลอแป๊บเดียวกูไปแดงวิทยุเบิ่งวิทยุกู
เอาพี่มา
เอาไปเราไม่กล้าคุณ
เที่ยงแง่ขึ้นมายังมานอนคดจุงดอก
พี่เร็วพี่เร็วมาพี่
ไปหั่น
อื้อหือ
เก่งก็ดอกกระเดียคือส่งหลอบหางว่ะหึไปไปเบิ่งไป
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ไปได้เป๊กหมดไป
มันเป็นไก่ดำเนาะเพิ่นว่ามันเป็นยาอืมอืมพอดีพี่น้องเพิ่นเลี้ยงอยู่พอดีครับพี่น้องก็เลยได้ซื้อต่อเพิ่นเพิ่นขายเบิ่งแหน่ดำฮอดกระดูกอีหลีเด้อนี่อื้อหือเอ้าอืมขออภัยครับ น้ำจิ้มกับน้ำหนึ่งมันได้นี่พี่น้องน้ำมันย่อยลงแล้วก็มาปรุงเพิ่มนะครับ เพราะว่าเรายัด สมุนไพร ลงไป ในท้องของมันเนี่ย เพราะว่าเอาเครื่องในมันออกครับ
อยู่หม่องดีแล้วบ่ไปเด้อเนาะมึงเนาะ
อืม
บ่มีดินนี่ล่ะที่จุ่ม <laughs> เกลี้ยงเลย
ตัวนี้น่าจะสองโลแปดครับ อืม เพราะว่าซื้อมาสองตัว มีสองโลสองกับสองโลแปด เพราะว่ารู้สึกว่าตัวใหญ่ บ่ได้กินง่ายง่ายเดะครับไก่ดำ ญ้อนว่าหยังติ คนบ่ค่อยเลี้ยงกันครับ งวดนั้นผมซื้ออยู่ตลาดสด มันบ่แม่นดำแท้ ดำลูกครึ่งรึใดบุ กระดูกบ่ดำแหม แถวบ้านผมนี่เพิ่นบ่ค่อยนิยมเลี้ยงกันปานใดไก่ดำ แทบบ่มีเลยล่ะ แต่กินขาโต้ยสองขาก็สิอิ่มแล้วเดะ ขาบักใหญ่เนาะ
อื่น เรื่องกีฬาเพื่อน เบิ่งตั้งแต่เที่ยงถึงไป ผมไปนั่งเบิ่งโทรทัศน์
ช่วงนี้ยากหลายพี่น้อง ช่วงสิเปิดเทอมใหม่ครับ ยาก แทบสิบ่มีเวลาถ่ายคลิป เตรียมนั่นเตรียมนี่ทำความสะอาด เพราะว่าโรงเรียนผมเนี่ย บ่มีภารโรงพี่น้องผู้ใดใจบุญ ผู้ใดใจบุญช่วยบริจาคได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ภารโรงบ่ได้ครับ ญ้อนว่าโรงเรียนน้อยครับ ครูก็ได้ช่วยกันเฮ็ดเอา ตัดหญ้า ตัดหยังนี่ ตัดหญ้านี่จ้าง จ้างเฉพาะยามหญ้ามันยาวนะครับ แต่ว่าห้องน้ำห้องในนี่ คุณครูพากันล้างเองครับ ยางตายออกพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อวานมื้อก่อนน่ะ ห้องน้ำเป็นสิบกว่าห้องเนาะ ครูพากันช่วยกันเฮ็ด ห่าลางคนก็บ่รู้ ว่าครูสบาย บ่แม่นแต่สอนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิบอกให้ คันครูมีหน้าที่สอนอย่างเดียวเนี่ย ผมยอมรับอยู่ว่าสบาย แค่เตรียมการสอน แต่ว่า มันบ่แม่น ครูแต่ละคนสิมีหน้าที่พิเศษของไผของมันนะครับ งานมันจะแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย พี่น้อง ฝ่ายงบประมาณ บริหารทั่วไป บริหารวิชาการ แล้วก็ มี ฝ่ายบุคคลจั่งซี้ นะครับ คือผมจั่งซี้ ผมเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุจั่งซี้แหมพี่น้อง เจ้าหน้าที่พัสดุนี่ยากกับการเงิน ก็เป็น เป็นร่วมกันกับพี่ผู้หนึ่งก็ไคอยู่นะครับ คือเวลาเฮ็ดอิหยังต่างต่าง พัสดุต้องเฮ็ดจั่งซี้นะ ห่าลางเที่ยจักสิมีเวลาเฮ็ดคลิปบ่บุ บ่มีก็ต้องเฮ็ด เพราะว่า คลิปนี้ถือว่าเป็นงานหลักของผมคือกัน คันมีแต่สอนอย่างเดียว อื้อ สมัยแต่กี้ ตั้งแต่ผมมันเป็นครูผมบ่รู้จักฮอดบ่ทันได้เรียนครูนั่นผมก็ คิดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ครูมันสบาย ปิดเทอมก็ได้เงินเดือน ห่าลางคนว่า บ่แม่นเด้อครับ เฮ็ดงานคือเก่าครับ อาจจะบ่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าก็เฮ็ดงานอยู่บ้านครับ มีงานเข้าตลอด ประชุมนู่นนี่นั่น ส่วนมากไทบ้านนี่ล่ะสิคิดว่าครูสบาย <laughs> เป็นเจ้าเป็นนายอย่าว่าสบายเด้อพี่น้อง ฮะ ไทบ้านเราก็สิอวยพรลูกหลานเนาะ ให้ได้ ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนจั่งซี้นะ บ่ได้สบายอย่างที่คิด อันนี้เว้าพื้นทุกอาชีพบ่สบายจักอาชีพ เว้าพื้นในกรณีของอาชีพครูที่หลายหลายคนมองว่า เป็นอาชีพที่สบายนะครับ ซึ่งบ่เลย เงินเดือนก็บ่ได้หลาย คันซั้นเขาสิว่าติเนาะ อยากรวยอย่ามาเป็นครูเขาว่า อันนี้เขาเว้าเลยเดะครับ ถ้าอยากรวยอย่ามาเป็นครู ที่ว่าเงินเดือน เอ่อ ห้าหกหมื่นนี่ เกือบสิเกษียณพู้นเดะพี่น้อง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดปีพู้นเดะ จั่งสิได้ปานนี้ บ่แม่นว่าบรรจุปุ๊บได้เลยเดะครับ อันนี้อธิบายให้พี่น้องฟังเพราะว่าห่าลางคนเพิ่นก็อาจจะบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อว่าหลายหลายคนก็ยังคิดว่าครูมีแค่หน้าที่สอนอย่างเดียว คันจั่งซั้นคนก็สิอยากมาเป็นครูหลายอยู่ผมว่า คันสอนอย่างเดียวนี่ติ เอาบ่ มักคัก ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ กินสองขาโต้ยก็อิ่มแล้วล่ะนะครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ